นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะ ยะมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณงสุขังอหังสุขะโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะักขะพันตาพัดภูริโตวเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้ทาวเวสุวรรณโน นะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณงสุขังอะหังสุขะโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายะักขะพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธท,ท้าวเวสสุวรรณโอนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณงสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจารุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท,ท้าวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายะมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณะนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะพุทธังเอรหังพุทโธท้ทาวเวสุวรรณโนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโน โมระนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวรรณโนะโมพุทธายะ อิต an ah ah, ิพิโสภะควายะมะราชาโนท้าเวสุวรรโนมรณะนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าเวสุวรรโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ทวเทวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควายะมะราชาโนทาวเทวสุวรรณโนมรณงสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะาวเาวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะักขะพันตา พัดภูริโตเวสะุภสสะพุทธังอรารหังพุทโธท้ทาวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโเท้าวเวสุวรรณโนมรนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธท้ทาวเวสุวรรณโนนะโมพุทธายาอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสุวรณโน โมระนังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวันโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาพัดภูริโตเวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวันโนนะโมพุทธายะ